อะไรน่ะ
ไม่ใช่ไหมเนี่ย หนูเก็บออก หนูว่าดูในตะกร้าแล้วหนูเอาออกแล้ว หนูไม่รู้ว่ามันมีในกระเป๋ากางเกงพี่อีก
หนูต้องดูก่อนซัก หนูต้องรื้อกระเป๋าทุกใบค่ะ
รื้อไม่ทุกใบไง
อือหือ หนัก
เอาออกแล้ว
มา เดี๋ยวสะบัดให้ เดี๋ยวสะบัดให้
สะบัดจะหมดแล้ว
อือหือ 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 ไม่หมด จะผ่านคืนนี้ยังไง
ซักใหม่
ทุกคน เห็นไหม นี่ มานี่ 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 ทุกคน เห็นทิชชู่ไหม เห็นไหมเนี่ย หมด เหมือนหิมะเลย
เนี่ย
นี่
หนูหยิบออก
ทุกคน นี่ ทิชชู่ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ นู่น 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 อื้อหือ อื้อหือ ซักใหม่เถอะแม่คุณ